วันนี้เรากำลังอยู่กับ Isuzu D-Max 1.9L รถปี 22 คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะ สวยๆ งามๆ เลยค่ะพี่ๆค่ะได้เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ฟังก์ชันครบครันจัดเต็มคุ้มค่าน่าใช้แน่นอน สนใจคันนี้เราไปดูคลิปเต็มกันให้จบเลยบอกเลยว่าภายในสวยมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลย เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ บอกเลยว่ารถของเรานะคะเป็นรถเกรด A การันตีโครงสร้างแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องกอใหม่แน่นอนนะคะใครอยากมาชมรถด้วยตัวเองนะคะพี่ๆมาได้เลยนะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเลี้ยวซ้ายเข้ามา ใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามลูกหมูได้เลยนะคะ หรือสามารถแอดไลน์ได้เลยเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยนะ มาถึงหน้าร้านแล้วรบกวนโทรหาลูกหมูนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลูกหมูออกไปรับด้วยตัวเอง แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถแต่อยากออกรถนะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัว Isuzu D-Max 1.9L รถปี 22 คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะ กับราคา 659,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,200 เท่านั้นนะคะ เครดิตดีจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ พี่ๆรถของเราการันตีโครงสร้างให้อยู่แล้ว ประวัติศูนย์ทุกคันนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพดีเลยนะคะ สวยงามนะคะ ด้านท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยรักยิ้มแต่อย่างใดเลยนะคะ สันเหลี่ยมตัวรถเงาๆคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สวยงามครบครันคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ มีสลิปเงินเดือนรับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะคะ พี่ๆอนุมัติภายในวันแน่นอนนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ ขอมีเครดิตให้หนูผ่อนดีผ่อนตรงสัก 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ พี่ๆก็ช่วยดันเคสไปได้เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งาน ดูคลิปลูกหมูติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยนำเสนอเป็น 4 ประตูยกสูงตัว Highlander นะคะ เป็นตัว 1.9L Highlander นะ คันนี้รถปี 22 นะคะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มีหน้าจอฟังก์ชันให้ครบคันเลยนะคะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นหน้าโฉมรถปี 22 แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวคู่ล่างให้ครบคันเลย ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมมาให้ 2 เส้นนะคะ เป็นเขี้ยวกุดแบบนี้เลย สวยๆงามๆเลยนะคะ มีโครเมียมคาดมาให้เรียบร้อยนะคะโป่งคุมล้อค่ะพี่ๆแนบชิดสนิทแบบนี้เลย นะไม่มีร่องรอยแต่อย่างใดคันนี้นะคะได้แม็กขอบ 18 นะคะแบบ 6 รู ล้อแม็กเดิมอลลอยจากโรงงานนะคะคันนี้เนี่ยได้ยางปี 22 ของ Bridgestone เลยนะคะดอกยางนี่แบบว่าพี่ๆดูเลยนะคะดอกยางยังลึกๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ภายในนะคะคันนี้นะเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะเบ้าโช้คนะคะโช้คเดิมจากโรงงาน นะคะเม็ดอาร์ตหัวน็อตร่องรอยไม่มีการขยับแต่อย่างใดเลยนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคันนี้เนี่ยตัวกระจกของตัว L นะคะจะไม่ใช่ปรับพับไฟฟ้านะคะจะใช้เป็นมือพับเอานะคะแต่ว่าสามารถ ปรับหมุนขึ้นหมุนลงเป็นแบบว่าไฟฟ้าได้นะคะมีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยงามน่าใช้นะคะด้ามจับเนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะภายในคันนี้ตัว L นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคันนี้นะคะภายในตัว L เนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลยนะคะนั่งนุ่มๆสบายๆเลยนะคะพี่ๆกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนคันนี้นะคะออปชันเนี่ยเขาก็มีมาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะแตกต่างกันก็นิดหน่อยนะคะพี่ๆหัวน็อตนะคะไม่มีร่องรอยการขยับเลย นะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับแต่อย่างใดนะคะสวยๆงามๆเลยตะเข็บเป็นอาร์ตเนี่ยรับรองการันตีว่าเดิมแน่นอน นะคะ 659,000 นะ 659,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 12,200 นะคะภายในนะคะด้านในนะคะก็พลาสติกเนี่ยเขายังไม่ได้แกะเลยทั้ง2อันนะคะด้านหน้าเนี่ยก็ได้เป็นเบาะผ้าคู่หน้าเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียด detail กันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะไปดูด้านหลังกันต่อนะคะมีไฟเบรกดวงที่3ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะอ่ะแวะสักนิดหนึ่งนะคะคัสซีเดิมค่ะพี่ไม่มีคดไม่มีงอเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ แม็กไลเนอร์ค่ะพี่เดิมๆค่ะพี่ไม่มีร่องรอยแทบไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะคะ 80-90% ได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยไฟนะคะเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะคะทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านล่างนะคะเพลากลางนะคะแหนบสองข้างนะยางอะไหล่มีให้ครบคันแบบนี้เลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะคะพี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยบอกเลยว่าสีเทาแลมโบตอนนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะหรือจะไว้ประกอบธุรกิจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ออปชันต่างๆนะคะด้านข้างก็มีให้ประมาณนี้นะคะคันนี้เนี่ยมีการรถลื่นไถลได้ด้วยนะคะแต่ปุ่มนี้ไม่ต้องไปกดอะไรนะคะถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงๆนะคะปุ่มนี้มันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะคะความปลอดภัยมีให้ครบคันมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะคะพี่ๆ คันนี้เนี่ยได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ3ก้านนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคันนี้เลขไมล์40,000นะคะ737โลนะคะตัวหน้าจอนะคะอ่ะเดี๋ยว ขอเบาเสียงก่อน นะคะอ่ะโอเค หน้าจอของเรานะคะ ได้จอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะคะ วิทยุ USB iPod Bluetooth นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ มีออปชันให้ตามนี้เลยนะคะ พี่ๆ บอกเลยว่าออปชันของเขาอ่ะมีกล้องถอยให้ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทรถให้ดูเนาะ คันนี้นะคะ ตัวแอร์นะคะ หมุนใช้งานง่าย ๆ แบบนี้เลย นะคะ แอร์หมุนใช้งานง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เบรกมือเนี่ยยังเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดาอยู่นะคะ มีช่องวางแก้วช่องเก็บของให้นะคะพี่ๆ ด้านบนดูพลาสติกนี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ไฟใช้ได้หมดทุกดวงนะคะ ดูนะคะ แบบนี้เลยพี่ๆบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะคะ ไมล์เพียง 40,000 โลนะคะ เหมือนได้น้องป้ายแดงไปขับเลยแต่ราคาเนี่ย ดิฟลงมานะคะ หลายแสนแล้ว นะ หลายแสนเลยนะคะพี่ๆคันนี้659,000 ป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น 1.9 ตัว L นั่นเองนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะกำลังมองหามีแผนจะใช้รถนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ซื้อรถเดือนนี้ซื้อรถต้นเดือนหน้านะคะ พี่ๆได้ผ่อนอีกทีหนึ่งพฤศจิกาธันวาเลย นะ กว่าจะได้ผ่อนอีกทีหนึ่งก็ประมาณพฤศจิกาเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้พี่ๆได้รับชมกันในห้องเครื่องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะ อย่างแรกให้ดูตัวฝากระโปรงก่อนเลยค่ะพี่ๆหัวน็อตนะต้องไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ต้องไม่มีร่องรอยการขยับแบบนี้เม็ดอาร์ตจะต้องเห็นลึกๆแบบนี้ รูตรงนี้ต้องเป็นกลมๆนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยว ไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับใด ๆ เลยนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เอาไปใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่ๆค่ะซื้อรถยนต์ทั้งที พี่เอาไปใช้เป็น 10 ปี 20 ปีนะคะ ซื้อความสบายใจไปด้วยเลยนะคะ ซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์ยังไงนะคะ พี่ๆได้รถเกรด A ด้วยได้ความสบายใจด้วยแน่นอนนะคะ แผ่นเพจต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะคันนี้คันเดิมจากโรงงานนะทั้งสองฝั่งนะคะคันเดิมโรงงานไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยวไม่มีรอยพ่นสีทับเลยนะคะ ห้องเครื่องต่างๆนะคะ ไม่มีไหลเยิ้มนะคันนี้ นี่ดูได้เลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง DDI นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ หรือ 1,893 ซีซีคันนี้นะคะ สวยงามคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ลูกหมูแนะนำคันนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปใช้ในธุรกิจนะคะ ค้าขายนะคะ หรือไว้ขับใช้ในชีวิตประจำวันก็คุ้มค่าเช่นเดียวกัน เพราะคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ เลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นนะคะ กับตัว Isuzu D-Max นะคะ 1.9 L รถปี 22 นะคะ เลขไมล์ 40,000 659,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคม มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนี่นะคะ 3 กลุ่มอาชีพนี้ไม่ต้องมีเครดิตนะ ก็สามารถยื่น กู้ได้เลยนะคะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์จัดหาลูกหมูได้เลยนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันรับรถนะคะ ลูกหมูมีแถมประกันฉุกเฉินให้ด้วย 1 ปีมูลค่า 5,000 บาทนะคะ พร้อมประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะ ซ่อมศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลย คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ พี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไป สนใจคันไหนคอมเมนต์มาหรือโทรหรือทักมาได้เลยนะคะ เบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วสามารถแอดไลน์ได้นะคะ สนใจคันไหนในช่องนี้นะคะ สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาลูกหมูได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ